เอาเร็ว เร็ว
เยี่ยม
อันนา ออก
ไป โอบ โอบ เอา
ไกลลูก ไกลลูก มาแล้ว เอาจริง เอาจริง
เอา อันดา อันดา อันดายิงเลย เย้
พร้อมเตะ เอา ใครยืนอยู่ตรงไหน ตำแหน่งตรงไหน ใครยืนอยู่ตรงไหน ฮะ ใครกดดันฝั่งไหน ฮะ
ใส่แก้วก่อน มาแล้ว มาแล้ว
มา มา เตะมา เตะมา
อ่ะ ลง ลง
พื้นที่กดดันยังไง เนชั่น ตรงกลาง คุณยังไง ไง ไง
เย้
ไป ใครกดดันยังไง เนชั่น ซับ ฮะ
ประตู ประตู
ตาม ตาม
อ้าว